เรือลำหนึ่งลอยล่องลอยตามกระแส ตามความผันแปรลำน้ำใหญ่ ลอยตามน้ำมา และลอยตามน้ำไป ไม่เคยมีทุกข์ใด ล่องลอยไป ได้ทุกวัน หากว่าน้ำขึ้นเมื่อไร ขึ้นตามไปไม่เคยหวั่น น้ำเมื่อมันลง เรือก็ลงเหมือนกัน น้ำนิ่งก็นอน ก็นอน น้ำ
เฮ้ยว่าไงมึงมานานยัง
มาก่อนถึงมึงเมื่อกี้เอง
เดี๋ยวว่ากันกูไปหาอะไรแดกก่อน
เออ เดี๋ยวกูด้วย ไปนะ เฮ้ย น้ำมันก็แพงเอาแพงเอา เฮ้ยอะไรวะกูมาก่อนมึงนี่แท้
โทษทีเพื่อน เอาคนมึงต้องไวว่ะมัวแต่เล่นโทรศัพท์ว่ะ
ถือไม่ได้เลยนะไอ้สัตว์
ละกู
เออ
เราออเดอร์ก่อน
ชื่อ268
น้ำใช่ไหมพี่ ผมกำลังรออยู่เลย
ใช่ไหมพี่
ครับผม อะไรพี่ โอ้โหหกหมดเลย ผมกินไงเนี่ย
ครับผมขอโทษจริงนะพี่
โหร้อนก็ร้อนพี่
เดี๋ยวยังไงผมชดใช้ให้นะพี่
เงินไม่ใช่ปัญหาหรอกพี่ เวลาเนี่ยปัญหา
โทษ
ผมรอนานเนี่ย ระวังเลยดิพี่คราวหน้า
ครับผม
โห รอก็นาน
ครับพี่
เอาก็ได้
โทษจริงนะพี่
เดี๋ยวผมจะไม่คอมเพลนแล้วกันรอบเนี้ย
ครับพี่ขอโทษครับ
เรือลำหนึ่งลอยล่องลอยตาม
แซ่บไง
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะวันนี้ได้กี่ตัวได้เยอะปะ
เหมือนเดิมอ่ะ แต่แม่งวันนี้เจอร้านน้ำอีเนี่ย น้ำหก ต้องชดใช้ลูกค้าอีกแม่งโคตรซวย
เฮีย เฮียสวยจัด เอ๊ะไม่เป็นไร ไปแดกเบียร์กูกันวันนี้มันเกิดกู เฮ้ย ไปว่า เฮ้ยคิดเยอะดิ
เออ ได้ไป
โอเคงั้นเดี๋ยวกูไปเคลียร์บ้านรอ
ได้ได้
อย่าช้านะเดี๋ยวกูรอ
เออเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
รีบมานะ เจอกันเพื่อน
เกิดไอ้บิ๊กกับวะ หาซื้อเค้กให้แม่ง ไอ้บิ๊กมันชอบกินเค้กรสอะไรวะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. โหลเพื่อน
หรอเต๋า มาวะเนี่ยช้าจังวะ
เออว่ากูลืม วันนี้มันเกิดแฟนกูด้วยว่ะวันหลังนะเพื่อน
โอ้ หญิงกับเพื่อนเรื่องไม่ยากเลยดิ เออไม่เป็นไรไปแดกกูวันหลังก็ได้
เออเออขอบใจมากมึง มีความสุขมากๆนะเพื่อน โอเค Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานเลย
น้ำขึ้นเมื่อไร ขึ้นตามไปเหมือนกัน
มีความสุขมากๆครับ เมื่อกี้ขออะไรอ่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวมันไม่เป็นจริง